สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวไมค์กันค่ะ อันนี้คือไมค์โบย่านะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะให้ดู นี่นะคะ ตัวนี้คือไมค์โบย่านะคะ เป็นไมค์ตัดเสียงรบกวนนะคะ ตอนนี้นะคะเราใช้มือถือถ่ายนะคะ แล้วก็ เอ่อ ใช้ไมค์โบย่าตัวนี้นะคะ เสียงตอนนี้ที่ได้ยินนะคะ ก็จะเป็นเสียงจากไมค์โมย่าเลยนะคะ ก็ไมค์ตัวนี้นะคะ เราซื้อมาในราคา หนึ่งพัน นิดๆ หนึ่งพันร้อย กว่าบาทนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ไมค์ตัวนี้นะคะใช้ดีมาก คือว่าเราอะไปใช้ ที่ เอ่อ สถานที่ที่มันมีเสียง มันมีเสียงรบกวนนะคะ ไมค์ตัวนี้คือตัดเสียงได้ดีมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ทดสอบให้ดูนะ เราจะเปิดพัดลม ทุกคนได้ยินเสียงพัดลมไหม ตอนนี้ก็คือจะแบบว่า จะมีเสียงพัดลม ขึ้นมาเลยนะคะ ทีเนี้ยนะคะ เราไม่แน่ใจว่า มันจะตัดเสียงรบกวนได้ดีเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เราก็เลยจะกดตรงนี้นะคะ เพื่อให้ เอ่อ มันตัดเสียงรบกวนขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ กดไปค่ะ เดี๋ยวนะ กดให้เป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวหรือยัง เอ๊ะ ต้องกดแช่ไว้หรือเปล่า อืม นี่ อุ้ย ต้องกดซ้ำนะคะ อันนี้นะคะ ก็ขึ้นสีเขียวแล้ว ตอนนี้ก็จะตัดเสียงรบกวนขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ อันนี้ขนาดว่า อันนี้ก็คือการที่เราเปิด พัดลมใส่เลยนะคะ พัดลม ให้มันมีแบบว่ามีลมเข้ามาในไมค์ผ่านไมค์ของเราไปเลยนะคะ ก็ไมค์ตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถไปซื้อได้นะคะ ใน เอ่อ Shopee TikTok ซื้อได้หลายช่องทางมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เราก็จะแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะคะ ทุกคนสามารถไปซื้อได้นะคะ ไมค์ตัวนี้ดีที่สุดสำหรับเราตอนนี้เลยนะคะ ไมค์ที่แบบว่าถ้าเราอยากจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าแบบไปเดินป่า ไปเดินเขา ไปเที่ยวทะเล ตัดเสียง นี่ตัดเสียงทะเล ตัดเสียงน้ำ ตัดเสียงคลื่นได้ดีมากเลยนะคะ เสียงรบกวนรอบข้าง จะหายไปนะคะ คลิปของเราจะมีคุณภาพเสียงจะดีขึ้น คมชัดขึ้นนะคะ ผู้ชมนะคะก็จะได้ เอ่อ คอนเทนต์ที่มีเสียงที่ดีนะคะ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก็ใครสนใจอย่าลืมไปกดซื้อกันนะคะ ไมค์ตัวนี้ดีจริงๆนะคะทุกคน เราใช้มาแล้วก็ระยะเวลาประมาณ อืม น่าจะถึงเดือนแล้วนะคะ ก็ใช้ดีมากๆ ถ้าใครสนใจอย่าลืมไปกดนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวถ้ามี เอ่อ สินค้าตัวไหนที่เอาไว้ทำคลิปแล้ว เอ่อ ทำให้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ คุ้มค่าคุ้มราคาและมีตัวที่ดีๆนะคะ เราจะมานำเสนอให้ทุกคนดูอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ด้วยนะคะ เราจะไปถึง หนึ่งพัน ซับกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้ไปกันแล้วนะ